สวัสดีจ้าพี่น้อง ชาว เอฟ ซี ของยายนาลีจ้า มื้อนี้ยายนาลีก็มาทักทายอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า อากาศดับลินมื้อนี้ ยายลีมาดับลินพี่น้อง อากาศ แดดดีจ้า คนหลายๆพี่น้องจ้า คนหลายคัก พ่อใหญ่พายายลีมาตรวจฟังผลเลือดพี่น้อง ผลเลือดดีมากจ้า ผลเลือดดีหลายพี่น้องเอ้ย ดีผลเลือดยายลีดีมากว่าซั่นว่า บ่มีอ่าอาการอีหยังพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่มีไข้บ่มีหนาว หายจากโควิดแล้ว สุขภาพแข็งแรง มีแต่เลือดเลือดอัน <laughs> เลือดการพนันละสูงคัก <laughs> ตอนนี้ดับลินอากาศดีพี่น้องคนหลายหลายมื้อนี้แดด เบิ่งยายรีวิวเบิ่งจ้าแดด คนออกเที่ยวพี่น้อง คันเห็นแดดจังซี่ล่ะฝรั่ง อย่าว่าแต่ฝรั่งเถาะคนไทยก็มักคือกัน ยายลีก็มัก มักแดด อากาศมันดีจ้ะอากาศดีคนหลายแฮงคัก ยายนาลีพามา ชม ชมวิวบรรยากาศ ดับลินเนาะจ้ะเนาะ สิกลับแล้วจ้าฟังผลเลือดแล้วแล้วก็สิกลับแล้วมากับพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่ยายลีพุ่น ข้างหลังยายเฮ็ดหยังพุ่น ส่วนสิย่างมาฮอดเมีย อากาศสดใส สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า เอฟ ซี สุคนจ้า เอฟ ซี ของยายลีสุสุคนสุผู้สุคน ยายนาลีมาทักทายเนาะจ้ะเนาะ พามาเดินเที่ยวพา เอฟ ซี ย่างเที่ยวแถวดับลินพี่น้องมามามา ย่างเที่ยวนำยายลี เสียงยายลีก็สิบ่ทันได้ชัดปานใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหัวจักคายหายไข้จากโควิด <laughs> หัวจักสิหายไข้หายจากโควิดจ้ะเสียงมันก็สิบ่ทันได้กลับมาปานใดพี่น้อง เสียงก็ยังสิแหบแห้งอยู่ แต่ว่า บ่มีไข้บ่มีหยังตรวจแล้วขึ้นขีดเดียวพี่น้องหายทั้งครอบครัวแล้วจ้าหายป่วยทั้งครอบครัวแล้ว สุขภาพแข็งแรงกลับมาคือเก่าแล้วทั้งครอบครัว ลูกสามี ลูกเขยหลานน้อยหายกันหมดแล้วจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงให้กำลังใจจ้า ให้กำลังใจยายลีตลอดมา เอฟ ซี ฟ้า เอฟ ซี อ่อน ให้กำลังใจตลอดซุมื้อซุมื้อ <laughs> เพิ่นเพิ่นว่ายายลีบ่ตายง่ายดอกยายลีเป็นคนดีว่าซั่น เอฟ ซี ฟ้าว่า <laughs> สาธุบ่ตายง่ายดอกบ่ฮอดเวลาเนาะ เอฟ ซี ฟ้าเนาะ อืม เทวดาเทวดาเหลียวเห็นความดีของเฮาอยู่ว่าไปก็ได้เนาะพี่น้อง <coughs> บรรยากาศเป็นจั่งใดจ้าดับลินพี่น้องเบิ่งดูหั่นยายนาลีพามาเบิ่งบรรยากาศแถวดับลินเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่ผัวพู้นพ่อใหญ่ผัวข่อยพุ่นย่างมาพุ่นพ่อใหญ่ผัวข่อยพ่อใหญ่ข่อยย่างมาแล้วคนหลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้สุดยอดเลยไอ้ภาพสีไอ้ยึกๆยักๆจักหน่อยเด้อพี่น้องขอโทษเด้อจ้าเพราะว่ายายนาลีมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งหิ้วถุงโอ้ยขี่จักรยานการซุมซนนั่นคนหลายๆเนาะลูกล่ะค่อยไปเด้ออีพ่อเอ้ยตามคนเด้อลูกอืมคนก็หลายคักหลายแน่มื้อนี้ปานว่าดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย ยุบยับยุบยับอยู่ <laughs> จักสิพากันไปไสเด้อพี่น้อง จักว่าสิพากันไปไสคนนี่ก็ได้เนาะเอ้ยเพิ่นเปิดเม็ดแล้วจ้าแถวไอร์แลนด์เพิ่นเปิดแมสแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ได้บังคับแล้วผู้ใดสิใส่ก็ใส่ได้ผู้ใดบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังจ้าไอร์แลนด์น่ะมันเปิดแมสแต่โดนแล้วพี่น้องจ๋ายายนาลีก็เลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะแดดดีพี่น้องจ๋าอากาศดีดียายนาลีก็ใส่เสื้อกันหนาวปานว่าหน้าหน้าหนาวพุ่นละผัวข่อยเด้บัดทีนี้มีแต่ย่างบ่เบิ่งผัวเด้บัดนี้พู้นผัวก็อยู่พุ่นพุ่นน่ะพ่อใหญ่จอดอยู่ผัวอยู่พุ่นอ่านหยังบุยายนาลีก็สิไปอันมื้อนี้บ่ได้ซื้ออิหยังดอกอันนี้มันเป็นอิหยังเนาะนี่สาวสาวสงกรานต์สวยๆพี่น้อง <laughs> คนสวยคนสวยเนาะจ้ะเนาะสวยอีหลีนั่นนิสัยดีแดดจ้าพี่น้องแดดสะอ่อนแดดโอ้ยข้อยอยากมื้อนี้อากาศดีแฮงคักมาชมบรรยากาศนำยายลีเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศดีคนก็หลายคนสวยก็เยอะคนหล่อก็เยอะจ้ามื้อนี้คนสวยคนหล่อ <laughs> คนสวยคนหล่อออกมาเห็นหมดพี่น้องคนขี้ฮ้ายบ่ขี้ฮ้ายก็เห็นหมดมื้อนี้ <laughs> มันแดดเด้พี่น้องเอ้ยคันแม่นอยู่บ้านเฮานี่เนาะคันแม่นอยู่เมืองไทยนี่ก็สิเข้าร่มพุ่นล่ะอยู่นี่ก็ตากแดดกันเห็นแดดกันก็ดีใจมีความสุขหลายผัวข่อยเด้โกสเวยะอืมถามพ่อใหญ่เนี่ยหลานน้อยข่อยมักมักได้เสียงตุ๊ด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 เนี่ยน้องช้อนน่ะน้องช้อนได้ยินเสียงอันนี้บ่ได้เด้เพิ่นมักหลายพี่น้องเอารถมอเตอร์ไซค์สิไปเฮือสิมาล่ะพอเจ้าสิข่อยไปให้เจ้าสิข่อยมาล่ะเอาคาตะรีวิวอยู่นี่รถรถพี่น้องรถ ออกมาพี่คนมันก็สิคนก็สิก็สิน้อยๆซาๆแล้วพี่น้อง คนบ่ที่เข้าไปพู้นเข้าไปเมืองหลวงพู้นเข้าไปพู้นหลาย เนาะอันนี้ก็ทางมาแบบว่า อ่าคาเฟ่นี่นี่พี่น้อง ยายนาลีพามารีวิวคาเฟ่ อืม อากาศโอเคค่ะ อากาศมื้อนี้ อากาศดีมากจ้า วันนี้ เขาก็สิว่าป๊าดแดดปานนี้เธอก็ใส่ เธอมาจากประเทศใดสิว่าเนาะ <laughs> มาจากประเทศไทยจ้า ไทยเกอจ้า มาจากประเทศไทยเนาะพี่น้อง อย่าว่าข่อยทอข่อยข่อยหนาว <laughs> ทั้งหอบเสียทั้งหอบนี่ก็บ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผัวก็ย่างนำก้นเมียก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่พุ่น เห็นบ่จ้าอากาศ บรรยากาศไอร์แลนด์พี่น้อง บรรยากาศนะจ๊ะ ชมบรรยากาศกันนะจ๊ะ คุณผัวข่อย ย่างมอกแซกมอกแซกอยู่พุ่น ยายนาลีสิไปซื้ออัน สิไปซื้อผักพี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันสิมีผักอิหยัง เออยายนาลีบ่ได้หิ้วมาแต่อั่นร้านแถว ใกล้ๆเจวิตเพราะว่า หิ้วบ่ไหวมันหนักเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาซื้อใกล้ๆนี่ก็บ่ได้ซื้ออิหยังหลายดอก บ่ทันได้โทรถามลูกอยู่ว่าจะเอาอิหยังบ่ อ้าวกล้องยายนาลีคือเป็นลางๆมัวๆจั่งซี้พี่น้อง กล้องข้อยแหม คือเป็นจั่งซี้ คือบ่แจ่ม เออกล้องเป็นมัวๆหาลางเที่ยพี่น้อง ขอโทษขออภัย มือใหม่หัดหับค่ะ มือใหม่หัดขับเนาะจ้ะเนาะ มือใหม่หัดขับพี่น้อง ขอโทษเด้อ คนจ่อยคนอ้วนคนหยังเห็นหมดเด้มื้อนี้พี่น้อง บ่ต้องเบิ่งหน้าคนถ่ายหรอกพี่น้องหน้าคนถ่ายเดิมๆเห็นซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งบรรยากาศกันดีกว่าเนาะจ้ะ ยายนาลีก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางนี้สิบ่ค่อยมีคนพี่น้อง ออกมาทางนี้สิบ่ค่อยมีคนปานใดจ้า ในร้านที่ยายลีอั่น ไปซื้ออันนั้นน่ะ แต่มันแพงบ่ไปดอกร้านนั้นมันแพง อืม แพงคักแพงแน่ของกินอิหยังก็ขึ้นแพงหมดพี่น้องเอ้ย <clears throat> แพงคักแพงแน่ พ่อใหญ่ข้อยเด้อพุ่นพ่อใหญ่ข้อยย่างชมวิวมานำก้นเมีย อืม อันนี้ทางสิย่างไปขึ้นรถบัส สิกลับ ไปที่เท้าสิกลับบ้านข้อยเนาะพี่น้อง หลังจากที่ ฟังผลเลือดเรียบร้อยแล้วมื้อนี้บ่ได้มาเอายาเอาหยังจ้าอีก มาฟังผลเลือดอย่างเดียว ผลเลือดยายนาลีดีมากว่าซั่นว่าหมอว่า ยายนาลีก็ดีใจ แล้วว่าเจ้าดีใจบ่ผลเลือดเจ้าดีว่าซั่นดีแล้วเนาะนี่ได้ร้านแขก ข้อยสิเบิ่งของร้านแขกก่อน มันมีอิหยัง ข้อยอยากกินสังขยาบักอึอยู่แต่ว่าข้อยหั้นนี่ล่ะพี่น้องของร้านแขกบ่มีหยังยายนาลีก็มาเบิ่งผักซื่อๆบ่มีบ่มีหยังเออเบิ่งดูของมันก็สิเน่าๆแล้วล่ะยายนาลีก็เข้ามาเบิ่งซื่อๆเด้บ่เห็นมีอิหยังอืมเข้ามาเบิ่งผัก ผักอิหยังเป็นจั่งใดอืมผักมันนี่เบิ่งผักผักพี่น้องผัก เบิ่งผักโลดพี่น้องเอ้ยยายนาลีพามาเบิ่งผักเหี่ยวบ่ปานหำพระเนาะสู <laughs> โทษเด้อปานเห็นหำพระเอาโลดอันเด้อไก่ ไก่ตับอันเอ้ยตับก็มี ตับ กระดูกหมู แกะเกอะ มีหมด ตับไก่ก็มีแต่บ่เอาดอก ตับไก่ เออ ตับไก่ยายลีไม่ไม่เอา เฮ้ย <laughs> ผัวข้อยยืนท่าย่างต่อพี่น้องไปร้านใหม่ ร้านนั้นของมันบ่มี มีตับไก่อยู่แต่ยายลีบ่เอาบ่อยากแหมบ่คิดอยากก็เลยบ่เอา เออลืมเอาบักพริกดิบเนาะเอาบักพริกดิบไปอั่นนึ่งเฮ็ดแจ่วส้มแหมไปคั่วเออ ลืมว่าลืมเดี๋ยวเบิ่งร้านแขกก่อนร้านจีนก่อนข้างหน้าพี่น้องบรรยากาศ sorry sorry บรรยากาศพี่น้อง <coughs> ชมบรรยากาศกันต่อเนาะจ้ะเนาะชมบรรยากาศชมบรรยากาศต่อกันทางนี้คนมันสิบ่หลายพี่น้องเพราะว่าทางไปบ้านทางไปขึ้นรถยายลีคนตาบอดพี่น้องตาลีตนเนาะอืมมันสิมีร้านกินอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างหน้าบ่รู้ว่าสิมีอิหยังบ่ยายนาลีก็ยังบ่รู้สิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเขาสิรีวิวบ่บุร้านกินส่วนมากมันสิบ่รีวิว เออ บรรยากาศก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เสียงผู้ใดเอิ้นอิหยังบรรยากาศสิเป็นจั่งซี้จ้ะคนก็สิบ่หลายปานใดทางนี้ เพราะว่าคนสิย่างไปทางพู้นน่ะ คนสิย่างไปทางหลังนี่เด้ร้านหนึ่งโอ๊ยร้านนี้มันมีอิหยังบ่ล่ะไปเบิ่งก่อนมีอิหยังบ่อืมผัก ผักแล้วก็เห็ด เห็ด อุ้ย มีแต่เห็ดอิหยังบุเว้ยถั่วงอกอิหยังก็มีอยู่ นี่เห็ดอันนี้ เห็ด คนก็บ่หลาย โอ้ยมันบ่มีอีหยังหรอกพี่น้อง บักหุ่งก็สุกแล้ว โอ๊ย ไม่มีอะไรจะเอาเลย เส้นขนมจีนมีบ่ เส้นขนมจีนก็สิมีอยู่ว่านี่ มาเบิ่งของนี่ล่ะพี่น้องของร้านจีน ยายนาลีพามาเบิ่ง บ่รู้ว่าเส้น เส้นเส้นส้นๆแถวนี้เหรอวะ ของบ่หลายคือร้านนั้นนะ บ่ใครมีพี่น้อง ของบ่ใครมีตอนนี้มีแต่เส้นอีหยังบุ โอ้ยเส้นที่ข้อยต้องการบ่มี ไม่มีเลยจ้า มีหยังเลยพี่น้องบ่มีหยังเลย เออข้อยสิเอาอีหยังล่ะบัดนี้ หน่อไม้ส้มข้อยก็มีอยู่อยู่บ้าน มีหยังผัวข้อยมาแล้ว เอาบักเฟิงมาหยังเฟิง
No one
Yeah.
will come
Okay, go now.
and go on with it.
I don't know, go try. Okay, try try. ผัวเขาย่างมาตาม รถสิ รถสิมาแล้วว่าซั่น บ่รู้กันบ่ทันก็สิกลับมาไปร้านร้านพุ่น ร้านพุ่นสิมีอีหยังบ่รู้คือกัน คันข้อยบ่ทันรถเด้นี่ คันยายลีบ่ทันรถยายลีสิกลับมาไปร้านพุ่นพี่น้อง ร้านพุ่นของสูงหลายอยู่ เออนั่นบ่ คนก็บ่ใครมีตะกี้มันเป็นร้านตะกี้มันสิมีร้านเวียดนามอยู่หม้องหั้นอยู่หัวมุมมัน ยายนาลีสิมามักมาซื้อของร้านเวียดนามพี่น้องเพราะว่าของมันถูกเนาะจ้ะเนาะ
No, not even.
เออแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่มีแล้วนะมันเพิ่นสร้างเป็นอีหยังบ่น่ะ มีตู้ เอ ที เอ็ม มีหยังเด้มาแล้วมาแล้ว โอเครถมาแล้วพี่น้องยายนาลีก็สิขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้า สวัสดีจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของยายนาลีนะเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย